มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดขุมทรัพย์ชาดา ไทยเศรษฐ์เจ้าพ่อสแกกรังสู่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย 2 กันยายน 2566 ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี โดยปรากฏชื่อของนายชาดา ไทยเศรษฐ์ สส.อุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูชีวิตสุดผาดโผนและเปิดขุมทรัพย์ของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคนล่าสุดกันนะคะ ชีวิตวัยเด็กของนายชาดานั้นค่อนข้างลำบาก เพราะว่าตอนที่เขาอายุ 7 ปี พ่อของเขาถูกยิงเสียชีวิต ในเวลา 7 ปีต่อมาแม่ของนายชาดาก็มาถูกยิงเสียชีวิตอีกคน และในปีเดียวกันนั้นเองพี่ชายก็ถูกยิงเสียชีวิตไปอีกคน เหลือเพียงนายชาดากับมนัญญาผู้เป็นน้องสาวต้องใช้ชีวิตด้วยกัน2คนค่ะ นายชาดา ไทยเศรษฐ์มีชีวิตที่ผาดโผนมาก เพราะว่าในปี 2546 เคยถูกจับกุมในข้อหาจ้างวานสังหารสมเกียรติจันทร์หิรัญ เลขานุการของประแสงมงคลสิริ สส.พรรคไทยรักไทย แต่ว่าสุดท้ายศาลพิพากษายกฟ้องในปี 2548 ต่อมา 20 สิงหาคม พ.ศ. 2555 นายชาดาถูกลอบยิงที่จังหวัดนครราชสีมา แต่กลับไปโดนฟารุตไทยเศรษฐ์ผู้เป็นบุตรถูกยิงเสียชีวิตบนรถของชาดา ซึ่งในขณะนั้นชาดานั่งอยู่บนรถของเพื่อน จากนั้นในปี 2560 เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเข้าค้นบ้านนายชาดา และแจ้งข้อหาพกอาวุธสงครามไว้ในครอบครอง นายชาดาได้แสดงรายการทรัพย์สินและก็หนี้สินกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โดยนายชาดาแจ้งสถานะว่าหย่าเมื่อ 5 มิถุนายน 2544 มีทรัพย์สิน 147,047,605 บาท ได้แก่เงินสด 1.5 ล้านบาท เงินฝาก 18,885,247 บาท เงินลงทุน 20,851,000 บาท ที่ดิน 57 แปลง ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ มูลค่ารวม 40,187,040 บาท โรงเรือนแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง 5 หลัง 10.8 ล้านบาท ยานพาหนะเป็นรถยนต์ 5 คัน รถจักรยานยนต์ 7 คัน 4,850,000 บาท สิทธิและก็สัมปทานนะคะ 9,670,702 บาท ทรัพย์สินอื่น 41,610,000 บาท มีหนี้สินทั้งสิ้น 638,185 บาท โดยแจ้งว่าเป็นหนี้กับธนาคารค่ะ นอกจากนี้นายชาดายังแจ้งถือครองพระเครื่องรวม 18 องค์นะคะ จำวันเดือนปีที่ได้มาไม่ได้มูลค่ารวมทั้งสิ้น 14,980,000 บาท สร้อยคอและสร้อยข้อมือทองคำขาว 5 เส้น 1 ล้านบาท สร้อยคอทองคำขาวจี้หยกและแหวนหยก 5 ชิ้น 2.5 ล้านบาท แหวนเพชรและก็แหวนหยก 2 ชิ้น 1.1 ล้านบาท นาฬิกา 24 เรือน 11.9 ล้านบาท กระเป๋าเดินทาง 11 ใบ 500,000 บาท ปืน 10 กระบอก 500,000 บาท อาวุธปืนอีก 13 กระบอก 800,000 บาท นาฬิกา 2 เรือนนะคะ ได้มาปี 2565 เรือนแรก 2.8 ล้านบาท เรือนที่ 2 2.9 ล้านบาทค่ะ ซึ่งเป็นของปาเต๊ะนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ